สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปาย วันนี้ผมจะมาคำนวณ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ วันที่ ยี่สิบสาม จะมีตัวไหนมานะครับเรามาดูกันเลยนะครับอ่ะเริ่มต้นจาก สอง สาม สาม แปด หก หก นะครับ สามบวกหกได้เก้าบวกเพิ่มได้ศูนย์ หกบวกหกเป็นสิบสองเอาสองมาบวกให้สามคงที่ได้เลขห้า เลขหกแล้วก็เลขเจ็ด สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามคงที่ได้แปด และก็เลขเก้านะครับ หนึ่งบวกห้าได้สาม บวกเพิ่มได้เลขสี่นะครับ หกบวกห้าได้สิบเอ็ด เอาหนึ่งมาบวกให้สามคงที่ได้เลขสี่ ห้า และเลขหกนะครับ หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ได้เลขสาม เลขสี่นะครับ มางวดวันที่ งวดวันที่ยี่สิบสามนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับดูกันนะครับศูนย์บวกให้สี่ ศูนย์บวกสี่ได้เลขสี่บวกเพิ่มได้เลขห้านะครับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกให้หนึ่งเออแปดบวกให้สามคงที่นะครับ ขอโทษที ได้เลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะครับ ห้าบวกแปด ห้าบวกให้แปดได้สิบสาม สามมาบวกให้สามคงที่ได้เลขหกแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ อ่ะวันที่ยี่สิบสามจะมีตัวไหนมานะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อ่ะ พี่น้องปองปาย เนาะ ทับเก้า ทับหกเจ็ดนะครับอ่ะ เรามาดูกันนะครับ วันที่ ยี่สิบสามนะครับ